สเตโกซอรัส ไดโนเสาร์เพื่อนรัก ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง เขามักจะถูกเข้าใจผิดอยู่บ่อยๆว่าเป็นมังกร ทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นเสียหน่อย แม่ของผมมีความสุข เพราะว่าเขาช่วยแม่ของผมตากผ้าให้แห้งอยู่เสมอ แต่มันช่างยากเย็นในการทำเสื้อผ้าให้เขา เพราะมีแผ่นเกล็ดแหลมๆเยอะแยะเหลือเกิน วันหนึ่งเมื่อตอนที่พวกเราไปเที่ยว โชคดีที่เขาอยู่กับพวกเราด้วย เพราะว่าเขาช่วยให้พวกเราข้ามแม่น้ำได้ ปีหนึ่งพวกเรายังใช้ให้เขาเป็นรถแห่ในขบวนพาเหรดในช่วงงานเฉลิมฉลองอีกด้วย เพื่อนของผมช่วยคุณลุงของผมเสมอ เมื่อถึงเวลาไถพรวนดินในทุ่ง แผ่นเกล็ดแหลมๆของเขานั้นเป็นโล่อันสมบูรณ์แบบตอนที่ผมเล่นปาลูกบอลหิมะต่อสู้กับเพื่อนๆของผม บางครั้งเขาก็ขอให้ผมระบายสีแผ่นเกล็ดด้วยสีต่างๆ เพื่อที่เขาจะได้หล่อขึ้นและจะได้หาแฟนสาวได้ วันหนึ่งเขามาเที่ยวทะเลกับผม และฉลามก็ตกใจสุดขีด บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังหลับอยู่ ผมก็จัดการแปลงร่างให้เขาเป็นปราสาทซะเลย ตอนที่เราเล่นซ่อนหากัน ผมหาเขาเจอเป็นคนแรกเสมอ เนื่องจากว่าหัวของเขาเกือบจะแตะพื้นดินได้ เขาจึงใช้เวลาหลายชั่วโมงในการดมกลิ่นพืชพันธุ์ในสวนที่บ้าน ขณะเดียวกันเขาก็ทำให้พวกแมลงที่มารบกวนเขาตกใจกลัวหนีไปด้วยหางของเขานั่นเอง คุณรู้ไหมว่าเพื่อนของผมคือใคร สเตโกซอรัสตัวนี้ล่ะ ที่นอนกับผมทุกคืนเลย ราตรีสวัสดิ์นะ